การควบคุมน้ำตาลในเลือดสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง การควบคุมอาหาร คาร์โบไฮเดรตมีอิทธิพลสูงสุดต่อค่าระดับน้ำตาลในเลือด ผู้ป่วยควรมีการจัดตารางอาหารให้เหมาะสม ทั้งชนิดและปริมาณของอาหารแต่ละประเภท เพื่อให้ผู้ป่วยเบาหวานมีน้ำหนักตัวที่เหมาะสม และมีภาวะโภชนาการที่ดี สอง การออกกำลังกาย การออกกำลังกายอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องเลือกวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมของผู้ป่วยแต่ละคน โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับยาฉีดอินซูลิน นอกจากนี้ควรคำนึงถึงข้อควรระวังต่างๆ เช่น การป้องกันการเกิดบาดแผลที่เท้า สาม การใช้ยาเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือด มีความจำเป็น ผู้ป่วยบางรายอาจได้รับยาชนิดรับประทาน หรือยาฉีดอินซูลิน หรือทั้งสองชนิด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอาการและแนวทางการรักษาจากแพทย์ ผู้ป่วยจำเป็นต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด สี่ ตรวจเช็คระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอ ผู้ป่วยเบาหวานต้องตรวจสอบระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อจะทำให้ผู้ป่วยและแพทย์ทราบว่าแผนการควบคุมเบาหวานที่ทำอยู่ได้ผลดี หรือควรจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่